เมื่อแม่ผัวคิดว่าตัวเองคือผู้ชนะ แต่ไม่รู้เลยว่าสะใภ้ที่ถูกเธอเหยียบย่ำกำลังกลับมาทวงคืนทุกหยดน้ำตา เสียงหัวเราะกลางดึก ชามอาหารหมาที่ไม่มีวันแห้ง และเงาผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังในกระจก เธอคือใครกันแน่ คืนนี้ ความลับในบ้านหลังนั้นจะถูกเปิดเผยทั้งหมด บ้านไม้สองชั้นกลางทุ่งนาเงียบงัน เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างเก่า กลิ่นคาวของอาหารค้างลอยอยู่ในอากาศ แสงแดดบ่ายส่องผ่านผ้าม่านซีจาง แม่ผัวนั่งอยู่มุมห้องมือสั่นถือถ้วยข้าวเย็นชืดสะใภ้สาวเดินเข้ามา ใบหน้าแต่งจัดเหมือนจะไปงานเลี้ยง แต่แววตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ในมือถือชามโลหะใบหนึ่ง กลิ่นเหม็นคลุ้งจากในนั้นกระแทกจมูก กินสิแม่ผัวเธอพูดเสียงเรียบ เสียงช้อนกระทบขอบชามดังแกร่ง แม่ผัวมองลงไป ในนั้นคือเศษอาหารผสมกับอาหารหมา เนื้อเปื่อยดำๆคลุกกับน้ำมันเหนียว แม่ไม่หิว เสียงสั่นสะใภ้หัวเราะเบาๆเสียงเหมือนเสียดในลำคอ ไม่หิวก็ต้องกิน ไม่งั้นเดี๋ยวผัวฉันกลับมา จะรู้ว่าแม่ไม่เชื่อฟัง แม่ผัวหลุบตาน้ำตาคลอ กลิ่นเน่าของอาหารยิ่งแรงขึ้นสะใภ้นั่งไขว่ห้างมองอย่างพอใจ ลมเย็นพัดผ่านแต่ในห้องกลับอึดอัดเหมือนอากาศหยุดนิ่ง มือเหี่ยวย่นค่อยๆยกช้อน เสียงโลหะขูดกับขอบถ้วยสะใภ้ยิ้มกว้างขึ้น ดีมากแม่อย่างนี้สิว่านอนสอนง่าย เสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาจากนอกบ้าน ประตูไม้ดังเอียด แม่ผัวสะดุ้งสะใภ้รีบลุกขึ้นยิ้มหวานทันที พี่ขากลับมาแล้วเหรอ ผัวมองไปรอบบ้าน กลิ่นอาหารหมายังลอยอยู่ สายตาเขาหยุดที่ถ้วยโลหะบนโต๊ะ หัวใจแม่ผัวเต้นแรงสะใภ้หันไปยิ้มแต่เหงื่อเริ่มไหลข้างแก้ม ชายหนุ่มขมวดคิ้ว กลิ่นอะไรนี่ทำไมเหมือนอาหารหมา แม่ผัวเม้มปากแน่นสะใภ้หัวเราะกลบเกลื่อนหมาแถวบ้านแอบมาขอข้าวฉันเลยเอาไว้ให้มัน เขาเดินไปดูชามโลหะ นิ้วสัมผัสขอบชามที่ยังอุ่น แต่แม่ไม่มีหมานี่สะใภ้ชะงักมือเริ่มสั่น แม่ผัวหายใจแรงขึ้นรู้ว่าความจริงใกล้เปิดเผย ชายหนุ่มหันมามองตรง แววตาคมกริบ เสียงลมหายใจของทั้งสองดังในความเงียบสะใภ้ยิ้มจางๆ แต่ดวงตาเริ่มกลอกไปมาเหมือนหาทางหนี ทันใดนั้นเสียงกระแทกของชามโลหะดังลั่น อาหารหกกระจายบนพื้น กลิ่นคาวลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน แม่ผัวเงยหน้าขึ้น แววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว ในขณะที่สะใภ้ยืนนิ่งตัวแข็งทื่อ เสียงฝีเท้าของผัวก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ชายหนุ่มหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะ กลิ่นอาหารหมาโชยเข้าจมูกจนเขาขมวดคิ้วแน่น แววตาเขาหนักแน่นเย็นชา มองไปยังแม่ที่นั่งนิ่งน้ำตาเอ่อคลอ แล้วสายตาก็หันกลับไปยังภรรยา นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เสียงของเขาแข็งแต่ไม่ดัง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจแม่ผัวเต้น สะใภ้พยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่นจนแทบพูดไม่ออก ฉันแค่ล้อเล่น แม่เขาไม่กินข้าวเลยฉันเลยจะให้ลองกินนิดเดียว คำโกหกนั้นหลุดออกมาเสียงเบา แต่ไม่อาจกลบสายตาเฉียบของสามีได้ เขาก้าวเข้าไปใกล้ มองชามอาหารที่หกเกลื่อนพื้น เศษข้าวผสมเนื้อเปื่อยสีคล้ำติดพื้นกระเบื้อง กลิ่นคาวปนเหม็นจนแทบอาเจียน เขาหันกลับมามองภรรยา ล้อเล่นแบบนี้เหรอ เสียงของเขาเย็นเฉียบจนสะใภ้ตัวสั่น เธอให้แม่ฉันกินของแบบนี้จริงๆใช่ไหม แม่ผัวพยายามพูดแต่เสียงแผ่วเบาเหมือนจะขาดใจ อย่าดุเมียเลยลูกแม่ไม่เป็นไร แต่คำพูดยิ่งทำให้ชายหนุ่มกำมือแน่น แม่ยังจะปกป้องคนแบบนี้อีกเหรอ น้ำเสียงสั่นด้วยความโกรธและผิดหวัง สะใภ้ก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหล เธอถอยหลังไปจนชิดผนัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัดเจนในความเงียบ ฉันเหนื่อย ฉันเบื่อที่ต้องอยู่กับแม่คนนี้ ไม่เคยพอใจอะไรเลย เธอตะโกนออกมาเสียงสะอื้นปนโทสะ แม่เธอจู้จี้เหมือนฉันไม่มีค่า ชายหนุ่มจ้องเธออย่างไม่เชื่อสายตา เธอกล้าพูดแบบนี้กับคนที่เลี้ยงฉันมาเหรอ เสียงเขาแผ่วลงแต่คมกว่ามีด คนที่ให้ชีวิตฉันแต่เธอกลับทำให้เขากินอาหารหมา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจสะใภ้แม่ผัวร้องไห้สะอึกสะอื้น มือเหี่ยวย่นกำผ้าถุงแน่นจนสั่น อย่าโกรธเลยลูกแม่ทนได้แม่ไม่อยากให้บ้านแตก แต่ลูกชายกลับเงียบ ความโกรธลุกลามในดวงตาเขา เขาเดินไปหยุดตรงประตู ออกไปจากบ้านนี้ซะ เสียงนิ่งแต่แน่นจนไม่เหลือที่ให้ต่อรอง สะใภ้ตาโตมองเขาอย่างไม่เชื่อหู พี่พูดว่าอะไรนะฉันเป็นเมียนะ เมียที่ทำร้ายแม่ฉันไม่มีวันอยู่ในบ้านนี้ได้ คำพูดนั้นจบลงพร้อมเสียงหัวใจแตกสลาย สะใภ้ทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลรินแต่ไม่มีเสียงสะอื้นออกมา เพียงแววตาแห่งความกลัวที่เริ่มกลายเป็นความเคียดแค้น แม่ผัวลุกขึ้นช้าๆ เดินเข้ามาหาลูกชาย มือเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความสงสาร อย่าไล่เขาเลยลูก แม่ไม่อยากให้ลูกมีเวรมีกรรม แต่ชายหนุ่มส่ายหน้า คนที่ทรมานแม่ไม่สมควรอยู่ในบ้านนี้ เสียงนั้นเด็ดขาดจนแม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดนิ่ง สะใภ้มองทั้งคู่ สายตาเธอค่อยๆเปลี่ยน จากอ่อนแอเป็นแข็งกระด้าง เธอลุกขึ้นช้าๆ เช็ดน้ำตา หัวเราะเบาๆอย่างคนเสียสติ ดีมาก แกชนะแล้วใช่ไหมแม่ผัว เสียงเยาะเย้ยก้องในห้องไม้เก่า จนแม้แต่เงาก็เหมือนสั่นไหวตาม เธอเดินผ่านโต๊ะอาหาร คว้าชามโลหะที่ยังมีเศษอาหารติดอยู่ ฉันจะไม่ลืมวันนี้ วันที่ฉันถูกดูถูกเหมือนสัตว์ สายตาเธอจ้องแม่ผัวแน่น เหมือนจะสาบานบางอย่างไว้ในใจ แม่ผัวก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ลมหายใจขาดห้วง ในขณะที่สะใภ้หัวเราะเบาๆ จำไว้นะแม่ จุดจบของเรื่องนี้แม่จะได้เห็นแน่ เสียงประตูไม้กระแทกปัง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ฝุ่นปลิวฟุ้งขึ้นจากพื้น แม่ผัวทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เหมือนเสียงคร่ำครวญของบางสิ่งที่มองไม่เห็น ชายหนุ่มยืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด ข้างนอกเสียงฝีเท้าสะใภ้ค่อยๆห่างออกไป แต่ในอากาศยังคงมีกลิ่นของความชั่วร้าย ที่ไม่ยอมจางหายไปจากบ้านหลังนั้นเลย แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทุ่งนารอบบ้านเริ่มมืด เสียงจิ้งหรีดร้องระงม ลมเย็นพัดผ่านหลังคาไม้ที่เริ่มผุ แม่ผัวนั่งนิ่งอยู่บนพื้น มือยังคงสั่นไม่หยุด สายตาเหม่อมองประตูที่ปิดไปแล้ว หัวใจยังเต้นแรงเหมือนฝันร้ายยังไม่จบ ลูกชายยืนอยู่ข้างหลัง เงาของเขาทอดยาวบนผนัง แม่ แม่ไหวไหม เสียงเขาเบาและสั่น แม่ผัวพยายามยิ้ม แต่เสียงสะอื้นยังแฝงอยู่ในลำคอ แม่ไม่เป็นไรลูกแม่แค่กลัว เขานั่งลงข้างๆ มือหนากุมมือแม่ไว้แน่น ผมขอโทษที่ผมไม่รู้เรื่องนี้เลย ผมปล่อยให้เธอทำกับแม่แบบนั้น น้ำเสียงเขาสั่นเครือ แม่ส่ายหน้าเบาๆ อย่าโทษตัวเองเลยลูก ความชั่วมันซ่อนในใจคนบางทีเราก็ไม่เห็นจนกว่าจะสาย ความเงียบเข้าปกคลุม แสงตะเกียงน้ำมันวูบไหว เงาแม่ลูกสองคนสะท้อนอยู่บนผนังไม้ เสียงลมพัดกลีบดอกไม้แห้งปลิวเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นคาวอาหารที่ยังติดอยู่ในอากาศทำให้แม่ผัวหายใจไม่ทั่วท้อง เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ความเงียบกลายเป็นเพื่อนคนเดียวของบ้าน จนกระทั่งเสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกบ้าน ช้าๆหนักๆ เหมือนมีใครเดินอยู่ในความมืด ชายหนุ่มหันขวับ เสียงอะไรนั่น แม่ผัวจับแขนลูกแน่น อย่าบอกนะ ว่าเธอกลับมา เสียงฝีเท้ายังดังต่อเนื่อง มีเสียงเหมือนของตกกระทบพื้น แล้วเงาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าต่าง เป็นเงาผู้หญิงผมยาวปลิวตามลม ดวงตาที่ส่องมองเข้ามา วาววับในความมืดเหมือนสัตว์กลางคืน ชายหนุ่มลุกขึ้นทันที คว้าไฟฉายจากโต๊ะ ส่องออกไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยเท้าผู้หญิงในโคลน ลากยาวไปจนถึงข้างรั้ว แม่ผัวตัวสั่น เธอยังไม่ไปไหน แม่รู้ เสียงของเธอสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว เธอจะกลับมาแก้แค้น ลูกชายเดินออกไปที่ลาน ไฟฉายส่องไปทั่ว เสียงหมาเห่าหอนจากท้ายหมู่บ้านดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เขาเดินกลับเข้าบ้าน ปิดประตูลงแน่น แม่ไม่ต้องกลัวผมจะไม่ปล่อยให้ใครแตะต้องแม่อีก แต่แม้จะพูดอย่างนั้น หัวใจเขากลับรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนมีบางสิ่งมองอยู่จากในเงามืด คืนนั้นฝนเริ่มตก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น สายฟ้าฉายแสงลอดหน้าต่างเข้ามา เผยให้เห็นรอยมือเปื้อนโคลนบนประตูหลังบ้าน แม่ผัวเห็นก่อน เธอกรีดร้องเสียงดัง ชายหนุ่มรีบวิ่งไปดู รอยมือเลอะเลือนแต่ชัดเจน เป็นมือผู้หญิง และตรงข้างประตูมีข้อความขีดด้วยเล็บว่า อย่าคิดว่าฉันจะไปง่ายๆ แม่ผัวทรุดลงกับพื้น มือปิดหน้า ฉันบอกแล้ว วิญญาณเธอไม่สงบ ความแค้นมันยังอยู่ เสียงลมพัดแรงขึ้น หน้าต่างเปิดออกเอง ตะเกียงน้ำมันดับวูบ ทั้งบ้านมืดสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจสองคนในความมืด ชายหนุ่มคว้าแม่ไว้แน่น ไม่ต้องกลัวแม่มันอาจเป็นลม แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงหัวเราะของผู้หญิง เย็นเยียบและแผ่วจนเลือดแทบหยุดไหล แม่ผัวตัวสั่น นั่นเสียงเธอ เสียงสะใภ้ เสียงหัวเราะดังใกล้ขึ้น เหมือนเธอเดินวนรอบบ้าน กลิ่นน้ำหอมที่แม่ผัวจำได้ดี ลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ กลิ่นเดียวกับวันที่เธอบังคับให้กินอาหารหมา ชายหนุ่มมองไปรอบห้อง ไฟฉายในมือส่องไปทั่ว จนลำแสงสะท้อนกับบางสิ่งตรงพื้น เขาก้มลงดู เศษชามโลหะที่เคยใช้วันนั้น ถูกวางไว้อย่างตั้งใจตรงกลางห้อง ในนั้นมีของเหลวสีคล้ำ กับกลิ่นคาวที่แรงจนแทบหายใจไม่ออก แม่ผัวกรีดร้องอีกครั้ง เธอกลับมาแล้วลูก เธอไม่ได้เป็นคน ชายหนุ่มยืนนิ่ง เหงื่อเย็นไหลทั่วร่าง เสียงหัวเราะหยุดลงทันที เหลือเพียงเสียงฝนกระทบหลังคา กับกลิ่นเน่าที่เข้มขึ้นทุกขณะ แล้วประตูหลังบ้านก็เปิดออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดในความมืด เงาผู้หญิงค่อยๆปรากฏตรงกรอบประตู ผมเปียกแนบหน้า เสื้อผ้าเปื้อนโคลน และดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แม่ผัวหายใจไม่ออก ชายหนุ่มยืนแข็งทื่อ ร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้น มือที่ซีดจนเห็นเส้นเลือด ในมือเธอถือชามโลหะใบเดิม พร้อมเสียงพูดแผ่วๆที่ดังขึ้นกลางความมืด ถึงตาพวกแก ต้องกินบ้างแล้ว เสียงพูดนั้นเย็นเฉียบจนเส้นขนทั่วร่างลุกชัน ชายหนุ่มจับแขนแม่แน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ร่างตรงประตูขยับเข้ามาทีละก้าว เท้าเปล่าของเธอทิ้งรอยโคลนไว้บนพื้นไม้ ทุกย่างก้าวมีเสียงน้ำหยดลงจากเส้นผม เหมือนเลือดที่หยดลงบนพื้นเงียบๆ แสงฟ้าผ่าฉายเข้ามาพอดี เผยให้เห็นใบหน้าของเธอชัดเจน รอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ริมฝีปากซีดที่มีคราบเลือดติดอยู่ตรงมุม ดวงตาแดงก่ำมองจ้องตรงมาไม่กระพริบ แม่ผัวสะอื้นเสียงดัง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอีกสะใภ้หัวเราะเบาๆ เสียงเหมือนดังจากใต้พื้น แม่กลัวเหรอ ทั้งที่วันนั้นแม่ยังกลืนได้ทุกคำ เสียงเธอสั่นเหมือนคลื่นในอากาศ ชามโลหะในมือส่องแสงวาวเมื่อฟ้าผ่าลงอีกครั้ง ชายหนุ่มก้าวออกมาข้างหน้า เธอเป็นบ้าไปแล้ว ออกไปจากบ้านนี้ เสียงเขาสั่นแต่ยังแข็งกร้าว ร่างผู้หญิงหยุดนิ่ง จากนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำหยดจากคางลงสู่พื้นดังแหมะ ออกไปเหรอ ฉันไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว เพราะพวกแกทำให้ฉันตายที่นี่ เสียงนั้นเหมือนหลุดออกมาจากโลกอื่น ลมหายใจชายหนุ่มติดขัด แม่ผัวเงยหน้าช้าๆน้ำตาไหลไม่หยุด ตาย เธอพูดว่าอะไรนะตายเหรอสะใภ้หัวเราะ ใช่แม่ผลักฉันลงคูน้ำหลังบ้าน เพราะกลัวลูกจะรู้ความจริง แม่ผัวตัวสั่นมือกำอกเสื้อแน่น ไม่ แม่ไม่ได้ทำ แม่แค่พยายามห้าม เธอผลักแม่ก่อน เสียงร้องของเธอสั่นสะท้าน แต่ไม่มีคำใดดังพอจะกลบเสียงหัวเราะของร่างนั้นได้สะใภ้เดินเข้ามาใกล้ขึ้น กลิ่นดินเปียกกลิ่นโคลนและกลิ่นคาวเลือดแผ่กระจาย เธอวางชามโลหะตรงหน้าทั้งสอง เสียงกระทบพื้นดังสะท้อนทั่วห้อง ของเหลวในนั้นขยับเหมือนมีชีวิต กลิ่นเน่าลอยขึ้นแรงจนแม่ผัวอาเจียนออกมา กินสิแม่ เสียงพูดเบาแต่คมเหมือนใบมีด วันนั้นแม่ให้ฉันกินของหมา วันนี้ฉันจะให้แม่กินของคน ชายหนุ่มผลักแม่ไว้ข้างหลัง อย่าแตะต้องแม่ฉัน เขาหยิบมีดปลายแหลมจากโต๊ะ แสงฟ้าแลบสะท้อนใบมีดวาววับ แต่สะใภ้กลับหัวเราะ มีดเหรอ มีดมันแทงฉันไม่ได้แล้ว เธอค่อยๆยื่นมือไปข้างหน้า ปลายนิ้วซีดเย็นแตะที่คอเขา สัมผัสนั้นเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากปอด ร่างกายแข็งชาจนขยับไม่ได้ แม่ผัวร้องไห้เสียงดัง อย่าทำลูกฉัน จะเอาอะไรก็บอก ร่างนั้นหันกลับมามอง ฉันไม่ต้องการอะไรจากแม่อีกแล้ว ฉันอยากให้แม่เจ็บเหมือนที่ฉันเจ็บ อยากให้แม่ร้องเหมือนที่ฉันร้อง คำพูดจบลงพร้อมเสียงฟ้าผ่าที่สั่นสะเทือนพื้น ตะเกียงน้ำมันล้มแตก ไฟลุกวาบขึ้นทันที แสงไฟส่องให้เห็นร่างสะใภ้ยืนท่ามกลางควัน ผมเปียกแนบหน้าดวงตาแดงเหมือนเลือด เธอยกชามขึ้นอีกครั้ง แล้วตักของในนั้นขึ้นมา ของเหลวสีคล้ำไหลตามนิ้วเธอลงพื้น แม่ผัวกรีดร้องสุดเสียง เธอพยายามคลานหนี แต่ไฟเริ่มลามไปที่ผ้าม่าน ควันหนาทึบปกคลุมทั้งห้อง ชายหนุ่มล้มลงหมดแรงหายใจ ในขณะที่ร่างสะใภ้เดินฝ่าควันไฟเข้ามาใกล้แม่ผัว เสียงหัวเราะของเธอก้องสะท้อนในเปลวเพลิง บ้านนี้เป็นของฉันแล้ว แม่จะไม่มีวันได้พักอีกเลย เธอยื่นชามโลหะให้ แม่ผัวตัวสั่นมือพยายามปัดออก แต่ชามนั้นกลับลอยขึ้นเอง ของเหลวในนั้นกระเด็นใส่หน้าเธอ ไฟลุกแรงขึ้นอีก เสียงไม้แตกดังลั่น เปลวเพลิงสะท้อนในดวงตาแม่ผัว เธอร้องออกมาสุดเสียง ก่อนที่ควันดำจะกลืนทุกอย่างไว้ และท่ามกลางเสียงเปลวเพลิงนั้น มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้ง หัวเราะที่เยือกเย็นแหลมและแผ่วเหมือนมาจากใต้ดิน แม่ ฉันบอกแล้วว่าจุดจบแม่จะได้เห็นแน่ ไฟลุกโชนทั่วทั้งบ้าน ควันหนาทึบกลืนทุกเงาในห้อง เสียงไม้แตกดังลั่นเหมือนบ้านกำลังร้องไห้ แม่ผัวพยายามคลานหนี ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและเขม่าวไฟ แต่ทุกครั้งที่พยายามขยับ แรงบางอย่างก็ดึงเธอกลับไปตรงกลางห้อง ร่างสะใภ้ยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง ผมที่เปียกเมื่อครู่ตอนนี้แห้งฟู เหมือนเปลวไฟกำลังเลียตามปลายเส้นผม แต่เธอกลับไม่ละลาย ยืนยิ้มในควันเหมือนราชินีในนรก ชายหนุ่มพยายามลุกขึ้น เขาไอแรงจนเลือดออกจากปาก แม่ แม่อยู่ไหน เสียงเขาแหบพร่าในควันหนา แต่ยังพยายามฝ่าควันเข้าไปหาแม่ มือคลำหาในความมืดที่มีแต่เสียงไฟไหม้ ร่างสะใภ้หันมามองเขา เธอยังจะช่วยแม่อีกเหรอ ทั้งที่แม่เธอคือคนฆ่าฉัน เสียงพูดของเธอก้องสะท้อนในหัว ชายหนุ่มส่ายหน้าแรง ไม่ แม่ฉันไม่ทำแบบนั้น ไม่เหรอ เธอยื่นมือไปทางผนัง ไฟสะท้อนภาพเลือนรางขึ้นมาบนไม้ เป็นภาพของวันฝนตกหนัก แม่ผัวยืนถือไม้กวาด สะใภ้ล้มอยู่ข้างบ่อน้ำ เธอเอื้อมมือขอความช่วยเหลือ แต่แม่กลับผลักออกเบาๆ ใบหน้ามีทั้งความกลัวและความโกรธ ชายหนุ่มชะงัก ไม่จริง มันไม่จริง แต่ภาพยังคงเคลื่อนไหว เสียงน้ำดังสนั่น ร่างของผู้หญิงตกลงไปในบ่อ เสียงร้องดังขึ้นแล้วเงียบหาย เหลือเพียงผิวน้ำที่นิ่งสนิท แม่ผัวกรีดร้อง มันไม่ใช่อย่างนั้น แม่ไม่ได้ตั้งใจ สะใภ้หัวเราะ ไม่ตั้งใจเหรอ แล้วทำไมแม่ถึงเดินหนี ปล่อยให้ฉันอยู่ในน้ำเย็นคืนนั้นคนเดียว น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความแค้นจนทุกคำเหมือนมีคมมีด ชายหนุ่มทรุดลง น้ำตาไหลทั้งที่มีควันและไฟ แม่ แม่บอกผมทีว่าไม่จริง แม่ผัวสะอื้นหนัก แม่กลัว แม่ไม่คิดว่าเธอจะตาย แม่แค่จะสอน แค่จะให้เข็ด คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง ไฟเหมือนหยุดพริ้ว เสียงหัวเราะของสะใภ้เงียบลงทันที แววตาเธอค่อยๆเปลี่ยนจากโกรธเป็นเศร้า เธอมองแม่ผัวนิ่ง งั้นก็จริงสินะ แม่ผลักฉันจริงๆ น้ำตาไหลอาบแก้มซีด เธอค่อยๆวางชามโลหะลง เสียงกระทบพื้นดังแกร่งสะท้อน ฉันหนาวมากในคืนนั้น หนาวจนร่างชา แต่ที่เจ็บที่สุดคือ แม่ยังเดินหนีโดยไม่หันกลับมา แม่ผัวทรุดตัวลงร้องไห้ แม่ผิด แม่ผิดจริงๆ แม่ไม่ได้อยากให้ลูกผัวต้องเสียเมีย แม่ไม่ได้อยากให้ใครต้องตาย เสียงสะอื้นของเธอกลืนไปกับเสียงไฟ ชายหนุ่มจับมือแม่ไว้แน่น แต่แววตาเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและความแตกสลาย ร่างสะใภ้ยืนนิ่งอยู่ชั่วครู่ ไฟรอบตัวเริ่มอ่อนลง ควันบางลงทีละน้อย แต่ในมือของเธอยังถือชามโลหะอยู่ ความแค้นของฉันมันเผาฉันไปแล้ว แต่แม่จะอยู่ยังไง เมื่อทุกอย่างในบ้านนี้จะกลายเป็นเถ้าถ่าน เธอก้าวถอยหลัง ร่างเริ่มโปร่งใสในเปลวไฟ ดวงตาเศร้าจนแทบจะร้องไห้ แม่ ความผิดที่แม่ทำฉันให้อภัยไม่ได้ แต่ฉันจะไม่อยู่ให้ต้องเห็นอีก เธอยกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง ไฟจากรอบห้องไหลเข้าสู่ร่างของเธอ เหมือนเธอกลืนเปลวเพลิงทั้งหมดไว้ เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างเปิดออก แสงไฟดับวูบทันที ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืด มีเพียงกลิ่นไหม้และเสียงสะอื้นของแม่ผัวที่ดังอยู่ในเงียบ ชายหนุ่มค่อยๆลืมตา มองไปรอบบ้าน ไฟมอดลงแล้ว แต่ตรงกลางห้องยังคงมีรอยไหม้เป็นวงกลม และตรงนั้นมีชามโลหะใบเดิมวางอยู่ สะอาดจนเหมือนไม่เคยผ่านไฟเลย เขาก้มลงหยิบ ในนั้นมีเพียงหยดน้ำใส กลิ่นหอมแปลกๆลอยขึ้นมาแทนกลิ่นเน่าเดิม แม่ผัวมองด้วยแววตาหวาดกลัว เธอไปแล้วเหรอ ชายหนุ่มเงียบ เขามองชามนั้นนิ่ง เธอไม่ได้ไปไหนหรอกแม่ เธอยังอยู่ อยู่ในบ้านนี้ อยู่ในใจแม่และอยู่ในไฟที่ไม่มีวันดับ แม่ผัวร้องไห้หนักกว่าเดิม เธอก้มกราบพื้น เสียงสะอื้นสถานไปทั่วห้อง ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง และในเงามืดตรงประตู มีเงาผู้หญิงยืนอยู่เงียบๆ ผมยาวปลิวช้าๆ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมเสียงกระซิบเบาๆ ฉันยังอยู่ตรงนี้ แม่ เสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบา แต่เย็นยะเยือกจนแม่ผัวขนลุกไปทั้งตัว เธอหันขวับไปยังประตู ที่นั่นไม่มีใคร มีเพียงเงามืดของต้นไม้พาดอยู่บนผนัง แต่เสียงนั้นยังคงก้องในหัว เหมือนลมกำลังพูดซ้ำๆว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ แม่ แม่ผัวทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด หัวใจสั่นไหวเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยง ชายหนุ่มรีบประคองแม่ขึ้น แต่มือเขาเย็นจนสัมผัสได้ แม่ พอทุกอย่างมันจบแล้ว เขาพูดเสียงเบา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสน รอบบ้านยังคงมีกลิ่นไหม้อ่อนๆ แต่ไม่มีควันไม่มีไฟ เพียงความเงียบว่างที่น่ากลัว เขาหันมองรอยไหม้ตรงกลางห้อง เถ้าดำๆยังคงฟุ้งเบาๆตามลม และชามโลหะใบนั้นยังวางอยู่ เหมือนสิ่งต้องสาปที่ไม่ยอมถูกทำลาย แม่ผัวจ้องมันไม่ละสายตา อย่าจับนะลูก เสียงเธอสั่น ของแบบนี้ไม่ใช่ของคนแล้ว มันกลายเป็นของเธอไปแล้ว ชายหนุ่มวางชามลงช้าๆ มองหน้าแม่ที่ซีดขาวจนไร้เลือด แม่เชื่อจริงๆเหรอว่าเธอยังอยู่ แม่ผัวไม่ตอบ เพียงเงยหน้ามองเพดาน น้ำตาไหลออกจากหางตาอีกครั้ง แม่ได้ยินเสียงเธอทุกคืน ตั้งแต่วันที่เธอตายแม่ไม่เคยนอนหลับได้เลย เสียงฝีเท้าเดินรอบบ้าน เสียงร้องไห้ตอนกลางดึก เธอพูดพลางสั่น คืนนี้แม่แค่หวังว่าจะไม่ต้องฟังอีกแล้ว ชายหนุ่มกอดแม่แน่น แม่พักก่อนเถอะผมจะอยู่เฝ้าเอง เขาพาแม่ไปที่ห้องนอน ประตูไม้ยังคงส่งเสียงดังเอียดทุกครั้งที่เปิด ที่นอนเก่ากลิ่นชื้นแต่ยังคงเป็นที่เดียวที่แม่รู้สึกปลอดภัย แม่ผัวเอนตัวลง แต่ก่อนจะหลับเธอหันไปพูดเบาๆ ลูก ถ้าแม่หลับแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกอย่าปลุกแม่นะ แค่บอกเธอว่าแม่ขอโทษอีกครั้ง ชายหนุ่มพยักหน้า แต่ในใจรู้ดีว่าความเงียบคืนนี้จะไม่ปกติ เขาออกมานั่งที่ห้องกลาง สายตายังจับจ้องไปที่ชามโลหะ แสงจันทร์ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง กระทบขอบชามให้สะท้อนเป็นประกายเยือก ทุกครั้งที่ลมพัดมันสั่นเบาๆ เหมือนมีใครแตะมันจากอีกด้านหนึ่ง เขาพยายามไม่สนใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้น เสียงเหมือนน้ำหยดจากที่สูง แมะ แมะ ชายหนุ่มมองขึ้นเพดาน ไม่มีรูไม่มีน้ำฝน แต่หยดน้ำกลับตกลงมาตรงชามโลหะพอดี เขาลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปใกล้ เสียงหยดน้ำยังดังต่อเนื่อง แต่เมื่อมองใกล้ขึ้นเขาเห็นชัด ไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเป็นของเหลวข้นสีคล้ำเหมือนเลือด หยดลงทีละหยดลงในชาม กลิ่นคาวลอยฟุ้งขึ้นทันที หัวใจเขาเต้นแรง ขาแข็งจนขยับไม่ได้ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าครั้งก่อน ฉันยังอยู่ตรงนี้ ลูก เสียงนั้นไม่ใช่ของแม่ แต่เป็นเสียงของเธอสะใภ้เสียงที่เขาจำได้ดี เสียงที่เคยอ่อนโยนแต่ตอนนี้แฝงด้วยความเศร้าและความแค้น ไฟในตะเกียงวูบไหว ลมแรงพัดผ่านหน้าต่าง ชามโลหะเริ่มหมุนช้าๆบนพื้น หยดเลือดที่อยู่ในนั้นค่อยๆฟองขึ้น เหมือนมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใน ชายหนุ่มถอยหลังช้าๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากรอบห้อง จากผนังจากพื้นจากเพดาน จนไม่รู้ว่าเสียงมาจากทางไหน แม่ขอโทษแล้ว แต่เธอไม่เคยขอโทษฉันเลย เขาปิดหูแน่น หยุด หยุดพูดสักที แต่เสียงกลับยิ่งดังขึ้น ไม่มีใครหนีจากความผิดได้ แม้แต่ลูกของคนผิด ลมหมุนวนแรงจนตะเกียงดับ ทั้งบ้านจมอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามา ส่องให้เห็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกเก่า ดวงตาแดงก่ำมองตรงมาไม่กระพริบ ชายหนุ่มหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงกลิ่นน้ำหอมของเธอที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ เหมือนวันแรกที่เขาพาเธอเข้าบ้าน เขาทรุดตัวลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธออยากได้อะไร ต้องการให้ฉันทำอะไรถึงจะไป เสียงในความมืดตอบกลับเบาๆ ฉันอยากให้แม่เธอเห็นในสิ่งที่ฉันเห็น อยากให้แม่รู้ว่าความทรมานมันเป็นยังไง แล้วฉันจะไป ไปตลอดกาล ชายหนุ่มนิ่งไป สายตาเริ่มว่างเปล่า เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยฉันทำเถอะ ลูก ถ้าเธอรักฉันจริง ข้างในห้องนอนเสียงแม่ผัวเริ่มไอ เธอขยับตัวบนเตียง แต่ไม่รู้เลยว่า ลูกชายกำลังเดินเข้าไปหาด้วยใบหน้าที่เยือกเย็น และมือที่ถือชามโลหะไว้แน่นในความมืด แสงจันทร์คืนนั้นเย็นจัด สาดผ่านหน้าต่างไม้เก่าเข้ามา เงาของชายหนุ่มทอดยาวบนพื้น มือเขายังถือชามโลหะไว้แน่น ของเหลวข้นในนั้นนิ่งสนิท เหมือนรอคอยบางอย่าง แม่ผัวลืมตาขึ้นช้าๆ เห็นลูกชายยืนอยู่ตรงปลายเตียง ลูก ทำไมมองแม่แบบนั้น เสียงเธอสั่นเบา เขาไม่ตอบ เพียงเดินเข้ามาทีละก้าว สายตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่รู้ไหม เธอไม่เคยหลับตาได้เลย เพราะแม่ เสียงเขาแผ่วแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ แม่ผัวเริ่มร้องไห้ แม่เสียใจ แม่ไม่รู้ว่าเธอจะถึงขนาดนั้น แม่แค่โกรธ แค่ไม่อยากเห็นลูกลำบาก เขาหยุดตรงหน้าเตียง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอให้อภัยแม่ไม่ได้อีกแล้ว แต่ผมจะไม่ให้เธอทรมานอีก พูดจบเขายกชามโลหะขึ้นสูง ในนั้นมีเงาผู้หญิงสะท้อนอยู่ ใบหน้าซีดขาวดวงตาเศร้า ก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆจางหายไป เหมือนควันถูกลมพัด เขาวางชามลงข้างเตียง แม่ผัวร้องไห้สะอึกสะอื้น มือสั่นเทาจับมือของลูกไว้แน่น ลูก แม่ขอโทษจริงๆ เขาก้มลงกอดแม่แน่น ผมรู้แม่ มันจบแล้ว ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดอกมะลิลอยอิ่งในอากาศ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นเบาๆ ขอบคุณ ตอนนี้ฉันจะไปแล้ว ชามโลหะสั่นเล็กน้อย แล้วแตกออกเป็นเสียงๆอย่างเงียบงัน ไม่มีเลือดไม่มีควัน เพียงแสงจันทร์อ่อนที่ส่องลงมาบนพื้น รุ่งเช้า หมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แม่ผัวกับลูกชายยืนอยู่หน้าบ้าน มองต้นมะลิที่เริ่มผลิดอก กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วลาน เหมือนเป็นสัญญาณแห่งการให้อภัย แม่ผัวพนมมือขึ้น หลับตาพึมพำเบาๆ ขอให้เธอไปสู่ที่ดี แม่จะไม่ลืม เสียงลมพัดผ่านอีกครั้ง กลีบดอกมะลิหล่นลงหนึ่งกลีบ ร่วงลงตรงขอบชามที่แตก และนั่นคือคืนสุดท้าย ที่บ้านหลังนั้นได้ยินเสียงร้องไห้ในความมืดอีกต่อไป